พวกเราเคยได้ยินคำว่าผู้ป่วยระยะกลางกันไหมครับ การบาดเจ็บหรือการล้มป่วยแบบใดที่จะต้องได้รับการดูแลในระยะกลาง แล้วการดูแลผู้ป่วยระยะกลางในประเทศไทยของเราตอนนี้เป็นอย่างไร มีปัญหาด้านใดบ้าง พวกเราเคยทราบกันหรือไม่ และเรื่องนี้ควรมีแนวทางอย่างไร เพื่อเสริมศักยภาพระบบบริการผู้ป่วยระยะกลาง เด็ก วัยทำงาน หรือวัยชรา ไม่ว่าใครก็ตามสามารถเจ็บป่วยรุนแรงฉับพลัน จนเกิดการสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายบางส่วนได้ แต่เมื่อได้รับการรักษาให้พ้นจากวิกฤตแล้ว ช่วงระยะเวลาพักฟื้น หก เดือนแรก คือช่วงเวลาทองหรือ Golden Period ซึ่งผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะสามารถกลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด เราเรียกผู้ป่วยในระยะนี้ว่าผู้ป่วยระยะกลาง การบาดเจ็บรุนแรงหรือโรคเฉียบพลันที่ถูกกำหนดให้มีการดูแลระยะกลาง ได้แก่ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สอง ผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลัง และ สาม ผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ รู้หรือไม่ว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นภัยซ่อนเร้นที่ทำให้เกิดผู้ป่วยระยะกลางในระดับต้นๆ จากสถิติพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกปี และพบผู้เสียชีวิตปีละกว่า สามหมื่น ราย นอกจากนี้อุบัติเหตุยังเป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ทำให้จำนวนผู้ป่วยระยะกลางของไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น จากการบาดเจ็บที่ไขสันหลัง และการบาดเจ็บที่ศีรษะ ส่วนผู้รอดชีวิตมักเกิดความบกพร่องทางร่างกายตามมา เช่น การใช้งานอวัยวะต่างๆ การควบคุมท่าทางการเดิน การสูญเสียการรับความรู้สึก ปัญหาเรื่องการสื่อสาร ความจำ ความคิด และอารมณ์ กลายเป็นข้อจำกัดการใช้ชีวิตประจำวัน และการมีส่วนร่วมในสังคม หากไม่อยากให้ตัวเราหรือญาติที่เจ็บป่วย สูญเสียความสามารถในการดำเนินชีวิตไป ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่า ผู้ป่วยเหล่านี้จำเป็นต้องเข้าถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพ จากทีมสหวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง แบบยิ่งเร็วยิ่งดี เพื่อให้ชีวิตกลับมาเป็นปกติมากที่สุดในช่วงเวลาทอง คือ หก เดือนแรก ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการกายภาพบำบัดในช่วงเวลาสำคัญ และปล่อยให้โอกาสทองนี้สูญไปโดยเปล่าประโยชน์ คำถามสำคัญในตอนนี้ที่อยากชวนทุกท่านลองคิดตามคือ แล้วระบบบริการดูแลผู้ป่วยระยะกลางในประเทศไทย มีศักยภาพที่ดีพอจะลดความเสี่ยงของผู้ป่วยประเภทนี้หรือยัง แม้จะมีการกำหนดนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขให้โรงพยาบาลทุกแห่งสามารถจัดการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง แต่ละโรงพยาบาลกลับไม่สามารถดูแลรักษาต่อเนื่องได้ โดยข้อจำกัดของปริมาณเตียง และจำนวนบุคลากรเฉพาะทางที่ไม่เพียงพอ แน่นอนว่าหากคุณเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาลนั้น คุณจะได้รับสิทธิในการฟื้นฟูอย่างเข้มข้น อย่างน้อยวันละ สาม ชั่วโมง หรืออย่างน้อย สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรก แต่การเป็นผู้ป่วยในเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ยากในปัจจุบัน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยนอก คุณจะได้รับการฟื้นฟูตามความถี่ที่เหมาะสม โดยต้องแลกกับการเดินทางมาที่โรงพยาบาลตามนัดสม่ำเสมอ ซึ่งวิธีนี้เป็นปัญหาต่อผู้ป่วยที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางกลับมารับการรักษาที่โรงพยาบาล ด้วยเหตุผลด้านการเงินและระยะทาง เนื่องจากโรงพยาบาลเองก็ไม่มีพื้นที่เตียงที่เพียงพอต่อการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องเช่นกัน และที่น่าตกใจคือ สิทธิในการรับการดูแลระยะกลางในปัจจุบัน ยังจำกัดสิทธิเฉพาะผู้ป่วยในระบบสิทธิทางการเงินของสปสช หรือบัตรทองเท่านั้น แม้จะพยายามผลักดันให้มีระบบฟื้นฟูสมรรถภาพต่อได้เองที่บ้าน ชุมชน หรือสถานบริการใกล้บ้าน แต่การบริหารจัดการของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังทำงานไม่สอดคล้องกันสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลได้ จะมีบริการเยี่ยมบ้านจากทีมสหสาขาวิชาชีพ หรือทีม Primary Care Cluster โดยผู้ป่วยจะได้รับการฟื้นฟูอย่างน้อย สอง ครั้งต่อเดือน ในช่วง หก เดือน ซึ่งเป็นจำนวนการรับบริการที่อาจไม่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยบางราย ความต่อเนื่องและจำนวนชั่วโมงกายภาพบำบัดมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยอย่างชัดเจน หากมีระบบส่งเสริมให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการดูแลระยะกลางได้เร็วที่สุด ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการในระบบได้ง่าย และมีผู้ให้บริการที่มีความพร้อม ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้ผู้ป่วยพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่สู่สภาพปกติได้อย่างรวดเร็ว มีการพยายามให้เอกชนเข้ามาบริการพัฒนาระบบส่งต่ออย่างเต็มรูปแบบ แต่งบประมาณที่จัดสรรเพื่อสนับสนุนการดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยระยะกลางยังไม่จูงใจ และส่งเสริมให้คลินิกเอกชนสนใจเข้าร่วมสู่ระบบ และแม้จะมีการกำหนดระบบการจ่ายค่ารักษาฟื้นฟูผู้ป่วยระยะกลางเป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่พบว่าต้นทุนในการรักษาจริงแต่ละรายยังมีความแปรผันสูงเมื่อเทียบกับการบริการรายครั้งของภาคเอกชน เพดานค่าตอบแทนตามมาตรฐานที่กำหนดทำให้ผู้ประกอบการได้ไม่คุ้มทุน และไม่ดึงดูดใจให้เกิดการร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบที่ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้เองจึงส่งผลให้ผู้ป่วยมีทางเลือกในการเข้าถึงบริการได้น้อย สอดคล้องกับตัวเลขการเข้าสู่ระบบการดูแลระยะกลางในปริมาณที่น้อยมากเช่นกัน แล้วเรื่องนี้ทุกภาคส่วนควรเข้ามามีส่วนรับผิดชอบอย่างไร เริ่มต้นจากทั้งภาครัฐและเอกชนต้องหาข้อตกลงร่วมกันในการพัฒนาระบบฐานข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ ปัจจุบันมีความพยายามใช้ระบบ พี ที at Home ซึ่งจะให้โรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยเฉียบพลัน ส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วให้ผู้ป่วยหรือญาติเลือกใช้บริการต่อจากคลินิกกายภาพเอกชนใกล้บ้าน หรือในระดับเขตชุมชน เพื่อรับบริการที่บ้าน โดยคลินิกเหล่านี้จะต้องส่งผลการรักษา สิ ห้าถึงยี่สิบ ครั้ง กลับเข้าสู่ฐานข้อมูลให้โรงพยาบาลและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการผู้ป่วยระยะกลางรู้ข้อมูลทุกขั้นตอนตั้งแต่การนัดหมายการประเมินและติดตามผลการเปลี่ยนแปลงและแผนการรักษาแต่ยังพบปัญหาเรื่องความล่าช้าในการส่งข้อมูลอันเนื่องมาจากภาระงานที่หนักเกินไปของบุคลากรในโรงพยาบาลปรับแก้นโยบายในการดูแลผู้ป่วยระยะกลางใหม่จากการกำหนดจำนวนเตียงเป็นจำนวนชั่วโมงที่ผู้ป่วยควรได้รับบริการแทนเพื่อกำหนดกรอบค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมของต้นทุนในการจัดบริการฟื้นฟูที่มีความแปรผันสูงตามการเจ็บป่วยรายบุคคลโดยคิดจากเรทบริการของเอกชนเป็นหลักเพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาลและเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ป่วยระยะกลางสามารถเข้าถึงสิทธิการรักษาได้ง่ายขึ้นกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนอาจเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์การฟื้นฟูหรือทีมสหวิชาชีพที่สำคัญต้องเป็นการเชื่อมต่อที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนหรือมีขั้นตอนหลายระดับเช่นลดขั้นตอนส่งต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่หากทำหน้าที่เป็นแค่ตัวกลางโดยอาจส่งเฉพาะข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศเพื่อรับทราบแทนเนื่องจากมีขอบเขตเวลาจำกัดอยู่เพียงหกเดือนในช่วงเวลาทองของผู้ป่วย สนับสนุนให้มีคลินิกกายภาพบำบัดที่ครอบคลุมระดับชุมชนโดยภาครัฐต้องอำนวยความสะดวกด้านเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงร่วมกันเพื่อให้เอกชนสามารถเข้าถึงมาตรฐานหน่วยร่วมบริการเพื่อเพิ่มสถานบริการให้ครอบคลุมและยังสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ป่วยเข้ารับการฟื้นฟูนอกโรงพยาบาลได้มากขึ้น สนับสนุนการลงทุนด้านทรัพยากรบุคคลและสร้างแรงจูงใจในอาชีพที่เกี่ยวข้องเช่นนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดพยาบาลเวชศาสตร์ฟื้นฟูนักแก้ไขการพูดและอื่นๆทางด้านค่าตอบแทนที่เหมาะสมแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพราะเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงและมีความคุ้มค่าที่จะลงทุนเพื่อลดจำนวนประชากรที่อาจทุพพลภาพลงได้ และสุดท้ายคือการประชาสัมพันธ์สิทธิหลักประกันสุขภาพในการได้รับการดูแลระยะกลางผ่านช่องทางที่หลากหลายให้ถึงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มเข้าใจวิธีการฟื้นฟูจากภาวะวิกฤตแบบยิ่งเร็วยิ่งดีไม่ต้องคอยกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือความพร้อมของผู้ป่วยเพื่อลดอุปสรรคในการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยและในอนาคตควรมีการขยายสิทธิการดูแลผู้ป่วยระยะกลางในสิทธิหลักประกันสุขภาพอื่นๆด้วยท้ายที่สุดแล้วเราอาจได้เห็นว่าคนที่เจ็บป่วยเฉียบพลันที่รอดพ้นจากภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยใดก็ตามสามารถเข้ารับการบริการได้โดยง่ายและทันท่วงทีและกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อย่างรวดเร็วตามระยะเวลาที่ควรจะเป็นกลับมาเป็นแรงงานสำคัญสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและประเทศชาติต่อไปมสผส.มุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อสร้างสังคมสูงวัยให้มีความสุขอย่างยั่งยืน